วิธีการแก้คำปฏิเสธลูกค้า อยากขายดีต้องรู้ คุณหรือเปล่าครับที่เป็นแม่ค้าออนไลน์หรือนักธุรกิจออนไลน์ ถ้าเกิดว่าเราปิดการขายที่ว่ายากแล้วในไลฟ์สดและในวิดีโอ แต่ที่ยากกว่านั้นก็คือ เราไม่สามารถปิดการขายใน inbox ได้เลย และนี่ก็เป็นวิธีการแก้คำปฏิเสธใน inbox นะครับ เคยเป็นไหมครับที่เราส่งข้อมูลทุกอย่างให้ลูกค้า และลูกค้าก็บอกว่าขอคิดดูก่อนนะ เดี๋ยวพี่กลับมาใหม่ แต่จริงๆแล้วคำว่าขอคิดดูก่อนไม่มีจริงครับ เขาแค่จะหลบคุณไปแค่นั้นเองครับ ซึ่งปัญหาเกิดมาจากการที่มีบางอย่างที่ยังไม่ตอบโจทย์เขา ไม่ว่าจะเป็นวิธีคิดวิธีการหรืออาจจะเป็นความน่าเชื่อถือนะครับ วิธีการแก้ก็คือ ให้คุณนะครับเห็นด้วยกับการที่เขาปฏิเสธคำว่าขอคิดดูก่อนครับ แล้วสร้างทางเลือกโดยการยิงคำถามไปว่าเขาชอบสินค้าของเราจริงหรือเปล่า เขาอยากได้มันจริงๆไหม หรือเขาเนี่ยยังติดในเรื่องของความไว้ใจหรือเปล่า หรือราคาหรือโปรโมชั่นมีผลกับพวกเขาไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณถามคำถามกับลูกค้านะครับ คุณกำลังเป็นคนคุมเกม จำไว้เลยนะครับว่าคนถามเป็นคนคุมเกม ถ้าลูกค้าขอคิดดูก่อน โอเคไปกับเขาว่า เอ้ย เวลาที่เกิดว่าพี่เนี่ยขอคิดดูก่อนมันถูกแล้ว เพราะว่าสินค้าตัวนี้มันราคาสูง การที่พี่คิดดูก่อนเป็นเรื่องดี เอ๊ะ และลูกค้าเนี่ยติดเรื่องของการที่ราคาไหมคะ หรือลูกค้าติดตรงไหน ให้เราถามลูกค้าเข้าไปนะครับ หรือถ้าเกิดว่าติดเรื่องราคา ราคาจ่ายไหวไหม ถ้าติดเรื่องความไว้ใจบริษัทลองดูรีวิวก่อนไหม และนักขายนะครับจะต้องกล้าถามลูกค้าครับ เช่น คุณลูกค้าคะ ขออนุญาตเรียนถามตามตรง โดยส่วนใหญ่นะลูกค้าที่ชอบบอกว่าขอคิดดูก่อน จริงๆแล้วพวกเขาต้องการปฏิเสธ ขอถามตรงๆ ลูกค้ากำลังปฏิเสธหนูอยู่ใช่ไหมคะ ลูกค้าก็จะบอกด้วยความเกรงใจครับ เปล่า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  และหลังจากนั้นนะครับ ให้คุณถามคำถามนะครับว่าเขายังติดอะไรอยู่ ถ้าเกิดว่าเขาติดจุดไหนคุณก็ฟังเขาให้จบก่อน แล้วก็แก้เป็นจุดๆไปนะครับ คำว่าขอคิดดูก่อนเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นคำปฏิเสธนั่นแหละ แต่ก็อาจจะมีอีกเคสหนึ่งได้นะครับที่ลูกค้าขอคิดดูก่อนจริงๆ คือบางครั้งเนี่ยงบประมาณไม่พอ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่า เวลาที่เราจะซื้อของบางอย่างเนี่ยบางทีเราก็เกรงใจคนขายนะไม่กล้าที่จะถามยกตัวอย่างเช่นโอป้าเนี่ยเวลาจะซื้อของอะไรเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะถามราคาถ้าเกิดว่ายังไม่มีเงินพร้อมที่จะซื้อในตอนนั้น ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็เคยเป็นคนอย่างนี้ครับ แต่ณปัจจุบันสมมติว่าพอเราเริ่มมีเงินมากขึ้นนะครับ เราก็จะถามสินค้าว่าโอเค สิ่งของเนี้ยมันราคาเท่าไหร่ เพื่อที่เราจะกลับไปคิดดูว่ามันคุ้มค่าไหม เพราะฉะนั้นบางคนที่เขาขอคิดดูก่อนอาจจะมีหลายกรณีนะครับ ข้อหนึ่งปฏิเสธ ข้อสองเขาคิดดูก่อนจริงๆ เพื่อที่จะไปเก็บเงินมา หรือไปหาเงินมา หรือเขาไปคิดดูว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยโยนไปที่การคุ้มค่ามากที่สุดนะครับ แล้วทำให้เขาเห็น Final Benefit หรือผลลัพธ์สุดท้ายที่เขาต้องการ ที่เขาอยากจะได้รับจริงๆอ่ะ เขาก็อาจจะกลับไปคิดดูใหม่ แล้วอาจจะกลับมาหาคุณได้ครับ ถึงแม้จะเป็นคำว่าขอคิดดูก่อนนะครับ และอีกข้อหนึ่งนะครับที่คุณน่าจะเจอบ่อยครับก็คือคำว่าราคาแพงเกินไป ราคาแพงเกินไปไม่เคยมีจริงในโลกใบนี้ครับมีแต่คุณไม่ได้นำเสนอคุณค่าที่มากพอนะครับปกติแล้วเนี่ยการปฏิเสธแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าลูกค้าเนี่ยได้รู้ถึงคุณค่าของสินค้าหรือความคุ้มค่าครับวันนี้ต้องถามคำถามว่าคุณขายคำว่าคุ้มค่าหรือยังกับลูกค้าถ้าอะไรบางอย่างที่มันคุ้มค่าคุณยินดีแลกครับไม่ว่าจะเป็นเวลาและการเงิน จำไว้นะครับว่าราคาแพงราคาสูงเนี่ยไม่เคยมีอยู่จริงครับอะไรที่ลูกค้าอยากได้แล้วรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามันดีต่อใจมันทำให้เขาหนีทุกข์ใกล้สุขนะครับเขาก็จะประเมินครับว่ามันคุ้มหรือเปล่าถ้ามันคุ้มแล้วเขาสุขมากกว่าที่จะทุกข์อันนี้เขายินดีจ่ายครับเพราะฉะนั้นน่ะลูกค้าเนี่ยอาจจะปฏิเสธคุณด้วยคำว่าราคาแพง ยกตัวอย่างเคสให้คุณเข้าใจแล้วกันนะครับสมมติว่าวันนี้คุณจะหาเงิน หนึ่งแสน บาทคุณรู้สึกว่ามันยากลำบากมากในการขายของออนไลน์เนี่ยแต่ถ้าวันนี้คุณหมอบอกว่าแม่คุณป่วยต้องใช้เงิน หนึ่งแสน คุณสามารถหาได้ภายในวันนั้นไหมครับทั้งที่ปกติหลายเดือนนะคุณหาไม่ได้แต่พอบอกว่าพ่อแม่คุณป่วยคุณสามารถใช้เงินตรงนั้นได้ไหมครับนั่นแหละครับอะไรที่มันมีความสำคัญมันคุ้มค่าลูกค้ายินดีไปหาทางเอามันมาครับ ถ้าลูกค้ายังยืนยันคำเดิมนะครับว่าของแพงของแพงจงอย่าเถียงลูกค้าครับว่าของมันแพงจงเห็นด้วยกับลูกค้าครับโอเคพี่เมื่อก่อนโอป้าก็เคยเห็นว่าสินค้าตัวนี้มันแพงนะแต่ถ้าโอป้าไม่ได้กินโอป้าจะไม่รู้เลยว่ามันคุ้มค่าคุณรู้ไหมว่าสุขภาพโอป้าเนี่ยโอ้โหแบบต้องใช้คำว่าพังเลยแต่พอมากินไอ้เจ้าตัวสินค้าตัวนี้ทำให้โอป้ารู้สึกดีทำให้โอป้ากระปรี้กระเปร่าแล้วไม่มีอาการเวียนหัวอีกต่อไปคุณครับชีวิตเราอ่ะมันมีมูลค่าเท่าไหร่ถึงจะต้องบอกว่าอันนี้มันคือแพงหรือถูกแล้วอะไรสำหรับพี่ที่เรียกว่าแพงขอถามคำถามได้ไหมครับนี่ครับให้เราถามคำถามลูกค้าคืนหรือยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าแพงขออนุญาตสอบถามได้ไหมครับว่าแล้วถ้าเกิดพี่คิดว่าสินค้าของเราแพงแล้วทำไมพี่จึงซื้อของของโอป้าล่ะครับ ลูกค้าก็จะตอบมาไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรครับให้คุณถามคืนไปว่าแล้วขออนุญาตถามเพิ่มเติมครับมีอะไรเพิ่มเติมจากนี้ไหมที่คุณตัดสินใจเขา inbox เรามาทั้งที่คุณก็มองออกแล้วว่าสินค้าของเราแพง และแน่นอนครับเมื่อลูกค้าตอบมาไม่ว่าจะดูรีวิวมาก่อนดู sales page ดูอะไรก็แล้วแต่และนั่นแหละครับที่เป็นเหตุผลที่ทำไมราคาเราถึงสูงกว่าเจ้าอื่นเพราะว่าเรามีในเรื่องของมาตรฐานรวมถึงรีวิวลูกค้าที่มากกว่าวัสดุดีกว่าอะไรก็แล้วแต่ครับที่คุณจะยืนยันจงทำให้ลูกค้าเนี่ยปิดการขายตัวเขาเองโดยการถามเหตุผลและให้เขาตอบมาทีละข้อสองข้อสามข้อแล้วค่อยบอกเขาว่าทั้งหมดเนี่ยคือเหตุผลที่สินค้าเราต้องราคาสูงครับ แม่ค้าออนไลน์บางคนนะครับก็ต้องเที่ยวลดราคาลดค่าส่งต่างๆนานาให้ลูกค้าครับเพื่อที่จะอยากปิดการขายเคสนี้ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นครับเพราะว่าต่อให้คุณลดราคาบางครั้งคนมันไม่ซื้อก็คือไม่ซื้อถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะยังมีปัจจัยอื่นที่เราเนี่ยยังตอบโจทย์เขาไม่ได้ครับเช่นความคุ้มค่าหรือความน่าเชื่อถือบางอย่างหรือเรายังแก้ปัญหานั้นไม่ตรงจุดนะครับ และต่อมานะครับคำปฏิเสธที่คุณมักจะเจอบ่อยนะครับขอถามคนทั้งบ้านก่อนขอถามแฟนก่อนขอถามคนอื่นก่อนนะครับบุคคลที่สามก่อนคำปฏิเสธนี้ทั้งแบบของจริงและไม่จริงครับแต่ส่วนใหญ่มักจะไม่จริงส่วนใหญ่นะนะครับแต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยเขาอาจจะต้องขอแฟนขออะไรเงี้ยก็อาจจะมีจริง แต่อย่างที่บอกครับเท่าที่โอป้ามีประสบการณ์เจอนะก็คือไม่ค่อยจริงอ่ะส่วนใหญ่นะครับอ้างอ้างเพราะอย่างโอป้าเหมือนกันเวลาจะปฏิเสธบางเจ้าโอป้าก็จะอ้างพ่ออ้างแม่อ้างแฟนไปหมดเลยเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครอบครัวเนี่ยเขาอาจจะไม่ต้องปรึกษาแต่บางครอบครัวก็อาจจะต้องปรึกษากันก่อนซื้อยกตัวอย่างเช่นรถยนต์หรือของที่มันใหญ่ๆอันนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งลูกค้าเพียงใช้เป็นข้ออ้างเพื่อที่จะเลี่ยงตัวออกจากคุณครับเพราะฉะนั้นคุณต้องทำหน้าที่เป็นนักปรึกษามากกว่านักขายคุณต้องเข้าใจว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะปรึกษาหรือไม่ปรึกษาจริงอันนี้เราไม่รู้แต่เขาต้องการหลบหลีกจากคุณครับจำไว้เลยขอถามคนอื่นก่อนแปลว่าปฏิเสธและต้องการหนีเขาต้องการบ่ายเบี่ยงหรืออาจจะแบบปฏิเสธไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือถ้าเป็นโอป้านะโอป้าก็จะไม่เซาซีในเคสแบบนี้แต่โอป้าจะฝาก ไลน์ แอดหรือ ไลน์ โอ เอ นะครับ หรือบางครั้งคุณอาจจะใช้คำถามแบบนี้ครับเอาแบบนี้ไหมครับพี่ถ้าเกิดว่าพี่อยากซื้อจริงๆเนี่ยแล้วพี่ต้องถามครอบครัวดูก่อนถ้าเกิดว่าพี่ไม่สบายใจโอป้าเองก็ไม่สบายใจเหมือนกันถ้าเห็นพี่ต้องซื้อสินค้านี้ไปแล้วไปทะเลาะกับแฟนไปทะเลาะกับที่บ้านเอาอย่างนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยให้โอป้าโทรหาแฟนพี่ไหมหรือพ่อแม่หรือครอบครัวพี่ไหมจะได้อธิบายให้กับเขาฟังด้วยเผื่อเขามีคำถามจะได้ช่วยตอบให้แต่ถ้าซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรนะอย่างน้อยเขาจะได้รู้ข้อมูลทั้งหมดก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นการที่ปิดข้ออ้างเขาครับเพราะถ้าเกิดว่าเขาอ้างแบบโกหกจริงๆว่าเขาจะไปถามแฟนเขาก็จะรีบบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับเราก็จะรู้แล้วว่ามันเป็นคำปฏิเสธลวงแต่ถ้าเกิดเป็นคำปฏิเสธจริงก็โอเคเราก็อธิบายครับให้กับคนของเขาฟังแค่นั้นเองครับ และสิ่งที่คุณน่าจะเจอบ่อยนะก็คือฉันมีเงินไม่พอฉันไม่มีงบประมาณเพียงพอลดราคาลงมาหน่อยได้ไหมหรือว่าเออถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถลดได้เออฉันก็ไม่เอาแล้วนะฉันมีงบแค่นี้จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่ลูกค้าบอกว่าไม่มีเงินครับความหมายจริงๆก็คือเขายังไม่เห็นความสำคัญของสินค้าคุณมากพอครับคุณยังไม่ได้ขายความคุ้มค่าถ้าลูกค้าบอกว่าไม่มีงบไม่มีเงินนะจริงๆแล้วไม่ใช่ครับคุณลองคิดดูสิถ้าเกิดว่าคุณเป็นประจำเดือนแล้วคุณไม่ซื้อผ้าอนามัยมาใส่ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้ามีปัญหาอยู่เสมอจำข้อนี้ไหมครับลูกค้ามีปัญหาอยู่เสมอเพียงแต่ว่าคุณจี้ไม่ถูกจุด ลูกค้าแค่ไม่เห็นความสำคัญของสิ่งที่อยากซื้อแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นคุณอาจจะโชว์รีวิวไหมหรือคุณอาจจะใช้คำถามสอบถามเขาครับเช่นแล้วสิ่งที่คุณตัดสินใจเข้ามาสอบถามว่าอยากจะได้สินค้า เอ บี ซี เนี่ย มันมีเหตุผลอะไรที่คุณอยากจะได้สินค้า เอ บี ซี นี้คะ ให้ถามเพื่อให้เขาเนี่ยพูดถึงน้ำหนักที่เขาอยากจะได้สิ่งนี้ครับ คุณเชื่อเถอะ ถ้าลูกค้าไม่อยากได้ลูกค้าไม่ทัก inbox มาหรอกครับ แต่เขาอาจจะติดเรื่องงบประมาณจริงๆ หรืออาจจะไม่ติด หรือเขาอาจจะลองขอคิดดูก่อน แต่ถ้าเกิดว่าคุณปล่อยออกไป โอกาสปิดการขายมันน้อยมากครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องถามครับเขาว่า ไอ้การที่เขาเนี่ย inbox เข้ามาเนี่ยเขาคิดอะไร เขาตัดสินใจอะไร หรือเขามีปัญหาจุดไหน โอเค ถ้าเกิดว่าเขาติดเรื่องงบประมาณจริงๆ ลองเสนอเป็นการผ่อนดูไหม อย่าไปลดราคานะครับ แต่เสนออาจจะเป็นการผ่อนแทน หรือเป็นทางเลือกที่พึงพอใจทั้งสองฝ่ายครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้คุณหาสิ่งที่เป็นจุดเจ็บลูกค้าจริงๆว่าลูกค้า inbox มาทำไม ถ้าลูกค้าไม่มีงบลูกค้าไม่ inbox หรอกครับจำไว้นะครับ ลูกค้ามีงบประมาณเสมอ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ขายความคุ้มค่าได้มากพอ เพราะฉะนั้นโจทย์ก็คืออะไรล่ะคือความคุ้มค่า คุณก็ต้องพูดถึง Final Benefit จุดสุดท้ายที่ลูกค้าจะได้รับจากสินค้าและบริการ ไม่ใช่ฟังก์ชัน ฟังก์ชันคืออะไรครับ คุณบอกแต่สรรพคุณครีม A B C D เขาไม่ต้องการครับ ถ้าเขาซื้อครีมมาร์กหน้าเขาต้องการอะไร หน้าใสมั่นใจมากขึ้นเข้าสังคมได้มากขึ้น ออกกล้องแล้วแบบมั่นใจ แทนที่เราจะไปบอกว่าครีมนี้ทำจากวิตามิน A B C อันนี้ลูกค้าไม่อยากรู้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาเรานำเสนอหมดลูกค้าก็บอกว่าไม่มีเงิน และนี่แหละครับเป็นวิธีการแก้การที่ลูกค้าไม่มีงบ จี้ไปที่จุดที่ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจเข้ามาทัก inbox ตัดสินใจทำไม เพราะอะไร ถามลูกค้าไปเลยครับว่าอยากได้อะไรเมื่อตอนที่เขาคิดว่าเขาอยากจะตัดสินใจ inbox เข้ามาครับ และเมื่อลูกค้าตอบมาคุณก็จะทวนคำตอบของลูกค้าอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการตอกย้ำครับว่าเขาน่ะกำลังอยากได้อยู่ แต่เขาเนี่ยติดจุดไหนเขาก็จะได้แก้ตัวเขาเอง มันคือการทำให้เขาเนี่ยขายตัวเขาเองครับ นี่เป็นเทคนิคในการแก้ที่เขางบประมาณน้อยหรือไม่มี เราแค่ย้ำความสำคัญไปตรงจุดนั้น และหลังจากนั้นคุณอาจจะถามคำถามเพิ่มเพื่อหาจุดเจ็บเพิ่มก็ได้นะครับ หรือว่าหลังจากที่คุณถามคำถามนั้นเสร็จเนี่ยคุณอาจจะโยงไปเรื่องอื่นก่อน ก่อนที่จะกลับมาปิดการขายอีกครั้งหนึ่งก็ได้ เช่น ไปพูดถึงความคุ้มค่าของสินค้าและบริการที่มันเกี่ยวกับเรื่องเขา มันไปตอบโจทย์เขา อะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่เกี่ยวกับเขา เขาจะมองว่ามันแพงเสมอครับ แต่ถ้ามันเกี่ยวเกี่ยวกับเขาที่จะทำให้เขามีอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นหรือลดลง อันเนี้ยประเด็นเนี้ยลูกค้าจะสนใจและสะดุดกับคุณมากครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะปิดการขายลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้นะครับ เป็นวิธีการแก้คำปฏิเสธเบื้องต้นนะครับ เอาไปใช้ได้เลย ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์พิมพ์ว่าเป็นประโยชน์ให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ